สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นผมก็จะมาอัปเดตคลิปของวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ว่ามีเลขอะไรเข้ากันบ้างนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เข้านอยปกติ หนึ่งหก นะครับ และแตกสามตัวแตก ห้าหกหนึ่ง ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มไลน์ของผมท่านจะรู้นะครับว่าผมให้เลขแตกสามตัว แต่ก็เลขก็อยู่ในตารางที่ผมให้ไว้นะครับ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน หกสาม นะครับ เข้านอยปกติ หกเก้า นะครับ และแตกสามตัว ห้าหกเก้า ในตารางนะครับที่ให้ไว้นะครับ สำหรับคนท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมก็จะรู้นะครับว่าผมให้แตกสามตัวนะครับ มาชมคลิปถัดไปดีกว่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลนะครับผมอาจารย์ออสตากศิลานะครับ พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอัดคลิปของวันพุธนะครับที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกานะครับทางสถาบันนะครับได้จัดงานเทกระจาดนะครับ บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง พวกอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ยากไร้นะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ชุดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสามารถ ร่วมบุญกันได้นะครับ จะร่วมบริจาค อะไรก็ได้โทรมาที่ทางสถาบันได้นะครับหรือร่วมเป็นเงินก็ได้นะครับทุนทรัพย์ก็ได้ครับ ก็ขอให้ผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภ ที่สิ่งใดประสบความสำเร็จสมปรารถนานะครับที่ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้ชมที่บริจาคร่วมบุญกันมานะครับก็มาชม ดาวเด่นของวันพุธกันดีกว่านะครับมีอะไรกันบ้างนะครับมาเลและฮานอยคู่กันเลยนะครับ ดาวดวงแรกนะครับดาวพฤหัสห้านะครับดาวพฤหัสห้ายัง วันนั้นได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนนะครับยังได้เป็นนิดด้วยนะครับ ยังได้ตำแหน่งวรโคตด้วยนะครับมาดูดาวเด่นดวงที่สองนะครับผมให้ดาวจันทร์สองนะครับ วันนั้นได้ มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคนะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สามนะดาวเสาร์เจ็ดก็ยังแรงอยู่นะครับ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับ ยังได้ตำแหน่งวรโคตระวางด้วยนะครับ ดูดาวเด่นดวงที่สี่นะครับดาว พระเกตเก้านะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งวรโคตระวางนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่ห้านะครับดาวศุกร์หกนะครับ มาตรฐานดาวเป็นเกษตรนะครับ มาดูดาวเด่นดวงสุดท้ายดาวพุธสี่นะครับ มาตรฐานดาวเป็น มาตรฐานดาวไม่มีนะครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับทั้งหกดวงนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาจับ เป็นคู่ๆให้กับท่านผู้ชมนะครับทั้งสิบคู่นะครับมาชมกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับห้าหกครับ สองเจ็ด สองเก้า สองหกครับ เจ็ดเก้านะครับเจ็ดหก และหกเก้านะครับทั้งหมดสิบคู่ก็ครบแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้าร่วม กลุ่มไลน์ของผมก็เชิญได้นะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ข้างล่างนี้หรือโทรมาที่เบอร์นะครับเป็นไลน์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดนะครับ เป็นไลน์นะครับขอเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์ออสนะครับ รายการทีเด็ดมาเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับจะมีแนวทางการวางตัวเลข ของผมทุกวันนะครับและอาจารย์หลายๆท่านนะครับมาช่วย วางเลขให้กับท่านผู้ชมหลากหลายอาจารย์นะครับท่านสามารถเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ